สวัสดีค่ะ ทุกทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่อง แนนซี่ สตรีเหล็กจ้า ปรบมือรัวๆกันไปเลยค่ะ ตรงข้างหน้าที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ คือสวนโคโลคาเซียนะคะของแนนซี่ สตรีเหล็กเองนะทุกคน เนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวนี้นะ Black Ripper นะ อันนี้ก็ Coffee Cup นะคะ อันนี้ก็ Lemon Lime นะทุกคน ตัวนั้นก็จะเป็น Black Beauty นะคะ อ่า แล้วก็ มุมนู้นอะตรงนู้นอะ เป็น Black Coral นะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะจะเป็น Black Magic นะทุกคน เยอะมาก ใครสนใจก็สั่งซื้อกับแนนได้นะคะ คิดให้ราคาไม่แพงทุกคน ไปได้นะ คือราคาไปได้ต่อ <laughs> ตรงนั้นน่าจะเป็นบอนกระดาษ บอนกระดาษนะคะทุกคน ลุ้นลุ้นด่างอยู่ ลุ้นอยู่นะ แต่ ประเด็นสำคัญสำคัญของเราในวันนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้จ้ะ ไม่ใช่ แล้วพามาดูอะไรล่ะ อ่ะแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมโคโลคาเซียที่มีชื่อว่า ฟาโรมาร์กนะคะ หรือว่าหน้ากากฟาโรห์ปรบมือรัวๆกันเลยจ้ะ มามามา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะทุกคนเนาะ มามามาตรงไหนล่ะ นี่ไง ทุกคน ฟาโรมาร์กของเรานะคะ หรือว่าหน้ากากฟาโรห์นั่นเองนะ ต้นนี้นะคะ อายุน้องนะคะอยู่ที่ เดือน ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน อยู่ที่เดือนกว่าๆนะคะ เพราะว่า อ่าเรานำน้องเนี่ยเข้ามาในบ้านนะคะ วันที่ ถ้าจำไม่ผิดนะ วันที่สอง สองเดือนตุลาเนาะ อันนี้ก็เดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ก็ กำลังจะเข้าสู่ปีที่สอง เอ้ย จะเข้าสู่เดือนที่สองนะทุกคน โอ้โห อันนี้ก็ เดือน เดือนแบบ เดือนปลายๆอ่ะ เดือนอีกยี่สิบกว่าวันอ่ะ ได้ขนาดนี้ก็ อู้ โตเร็วเหมือนกันนะทุกคน ต้นฟาโรห์ตัวเนี้ยนะคะ เรา เราได้มาจาก สวนของ เอ่อ นารินิวนะคะเขาอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอา Facebook นะคะ ขึ้นให้เพื่อนๆดูนะคะ เนาะ ก็เข้าไปชมนะคะ เข้าไปดูฟาร์มของน้องได้นะคะทุกคน คือฟาร์มของ นินิวเนี่ยอลังการมากจริงแม่ปังไม่ไหว ใช่ เพราะเงินก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ฟาโรห์ของเราเนาะ แนนได้มาเนี่ยคือ ไม่ไม่ได้มาจาก การซื้อข้อชำนะทุกคน ตัวนี้แนนได้มาจากอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีข้อข้อไหลก็คือข้อมันเนาะ แต่แต่ว่าของแนนอะได้มามาจากปลายไหลอืมปลายไหลนะข้อดีของปลายไหลคืออะไร ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเขาโตเร็วมากนะคะ ภายในเวลาที่ยังไม่ถึงสองเดือนนะทุกคนดูสิต้นเขาแบบ เนี่ยประมาณ น่าจะสามสิบเซนกว่าได้นะ สูงน่าจะสูงกว่าไม้บรรทัดสามสิบเซนน่ะแนนว่านะ อืม แล้วก็ที่สำคัญนะคะดูลำต้นเขานะจะอวบ อวบ อัดแข็งแรงนะคะ เนี่ย จริงๆก็คือก็คือเหมือนประมาณว่า คือกลางใบใหม่มาหน้าเขาก็จะชัดเลยอะทุกคนเนี่ยซึ่งมันต่างกันกับ การชำข้อเนาะเพราะว่าการชำข้อเนี่ยหนึ่ง ต้องลุ้นนะว่าเขาจะโตหรือเปล่าแล้วก็สองเนี่ยพอเขาโตมานะจากที่เราสังเกตนะ คือต้นเขาอะจะต้นเล็กๆนะทุกคนเนาะ แต่ว่าของเราไม่มีนะเพราะว่าเราเรายังไม่ได้ชำข้อมันนะคะ คือสาเหตุที่เราไม่ชำข้อก็คือ หนึ่งแหละต้นมันเล็กเนาะราคาถูกจริงแต่ว่า เราก็กลัวว่าถ้าคนที่เขา แบบสนใจแล้ว เอาจากเราไปเนี่ย คือกลัวเขาจะ ไม่โตไม่แข็งแรงเนาะทุกคนเนาะมันเออก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็มันมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เนาะอันนี้คือ เราแบบ อยากได้มาทำจำนวนไงทุกคน เนี่ย เนาะแล้วก็ความสะดวกของแต่ละคนด้วยนะคะนี่แนนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ คือเราสะดวกแบบไหนเราก็ แบบนั้นไปนะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าเนาะไม่ไม่ไม่ดราม่านะทุกคนไม่ดึงดราม่านะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยจะเข้าเดือนที่สองเนี่ยน้องๆเนี่ยมีไหลให้เราเชยชมกันหรือยังนะคะ อ่ะขออนุญาตคุณสาแล้วนะ นี่นะคะนี่ อันนี้คือไหลแรกนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาป้ายออกก่อน นะ นี่ค่ะ โอ้ยไหลเขาแบบ อ้วนพลีมากนะทุกคน อ่ะ อันนี้เราลื้อกันสดๆว้าว
Oh no!
ทุกคนดูไหลเส้นนี้แบบ อู้ยาวเด้อดูสิทุกคน อืม อวบอวบ ขาวๆนะ ถ้านับข้อก็แบบหนึ่งหนึ่งข้อ อันนี้อันนี้ก็ข้อที่สองเนาะทุกคนเนาะ อ๋อ อันนี้ก็ได้หนึ่งข้อละสองข้อเนาะหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะทุกคนอ่ะต่อต่อต่อ อื้อหือ มาดูค่ะ มาดู ค่อยๆทำเนาะ เฮ้ยทุกคน ตะมุตะมีก็มาเนาะ โอ้ยตายแล้ว อุ้ยเลิศเลิศ นับเป็นสามนะ อู้ ทุกคนดูอันนี้สิ โอ้โหยาวอ่ะ อืม อืม ได้อีกอ่ะเดี๋ยว เฮ้ย เยี่ยววา นี่ จะทะลุแล้วนะนี่ โอ้ ทุกคน นี่ ขอบบ่อ นี่ อีกนิดเดียว อีก อีกประมาณ อีกประมาณข้อนิ้วหนึ่งอะ ข้อสองข้อ ประมาณนั้น โอ้ ไวมากทุกคน ดูหนึ่ง อืม ไม่นับดีกว่านะ ไม่เป็น <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหลที่สี่แล้วนะคะ เรามาดูไหลต่อมานะ อืม ไหลที่ห้านะคะ อ่ะ ขออนุญาต โอ้ยอย่าเด้อ ดูนะทุกคน ดูหน้าของเขา อืม มีความดุดัน นะ ดูสิ ดูเขาสิ โอ้ยเนาะ สวยอะ่ะ สวยมาก อ่ะต่อนะคะ ต่อนะ ต่อนะทุกคน อืม หวังว่าคงไม่มีแล้วแหละเนาะ ข้างล่างก็จะ เป็นรากนะคะ อืม ดูสิทุกคน โอ้ โอ้ my god น่าจะครบ อันนี้ไม่น่าจะใช่นะทุกคน อันนี้มันน่าจะเป็นรากนะ ไม่ใช่หรอก อืม เราแบบ ระมัดระวังสุด สุดฤทธิ์เลย อ่า นะ คิดว่า น่าจะ ครบแล้วแหละนะ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะทุกคนว่า น้องเนี่ย ฟาโลต้นเนี้ยให้ไหลเราทั้งหมดกี่ไหลนะคะ ก็ตรงนี้แล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ สี่นะคะ ห้า ห้านะ แล้วก็ นี่คือหก นะคะ อืม สุดยอดอะ ปังปุริเย่ นี่ทุกคนดูใบนี้ ใบนี้เขากำลังจะงอกขึ้นนะคะ เขากำลังจะ เขาเรียกว่าไงอะ โผล่อ๋อ กำลังจะโผล่ออกมานะ ไม่วันพรุ่งนี้ก็เมื่อรืนนี้แหละทุกคนน่าจะได้เห็นกันนะคะ อือหือ เมล็ดเหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไม่ใช่ไข่หอยทากนะคะ เป็นออสโมโคสนะคะ ทุกๆคนเนาะ โอ้ยงดงามมากเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ หวังว่า อ่าคงจะมีประโยชน์นะคะ ต่อเพื่อนๆเนาะในการตัดสินใจนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถ ถามแนนเข้ามาได้นะคะ ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ในช่อง YouTube ของแนนนะคะ ในช่อง แนนซี่ สตรีเหล็กนะคะ หรือว่า จะ inbox มาถามนะคะ ในช่องทาง แฟนเพจของ Facebook แนนก็ได้นะคะ เดี๋ยวแนนจะ ขึ้นไว้ให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากฝากเพื่อนๆด้วยนะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจเนาะทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกๆคน สำหรับคลิปนี้แนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ